เจริญพรญาติโยม ตอนนี้ก็วันที่ 7 ของการเดินทาง วันนี้เราก็ยังพักกันอยู่ที่ภูสิงห์ ที่ยอดของภูสิงห์ เอ้า วันนี้ก็พาเราท่านทั้งหลายมาเบิ่งสถานที่พัก ก็คือเงื้อมถ้ำ เงื้อมผา เงื้อมหิน มาพักแบบนี้ก็ตรงกับหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้อาศัยอยู่ตามเงื้อมผา เงื้อมถ้ำ เพื่อบำเพ็ญภาวนา ก็พาเราท่านทั้งหลายมาเบิ่งที่พักของพระสงฆ์เพิ่น อันนี้ก็คือน้ำใช้น้ำฉันเอามาแต่ไส ก็พาญาติโยมมาเบิ่ง นี่ก็คือน้ำที่ไหลหยดออกมาจากนี่ละ จากใต้หิน ใต้เงื้อมหินนี่ สิเอาน้ำขวดมามัด แล้วก็เยอะรอน้ำไหลลงมาทีละหยดทีละหยด ญาติโยมเฮาสิเห็นอยู่บ่นี่ เบิ่งเด้อ ที่น้ำไหลหยด หยดทีละหยดนี่ ตอนนี้ก็ได้ส่ำนี้ นี่ได้ยังบ่หลายปานใด แล้วก็มีเอาจอกเอาแก้วโต่งไว้ รองไว้ภาชนะ นี่แหละคือน้ำใช้ฉัน ดักน้ำเอาไว้ฉันกัน นี่คือพระอาจารย์ศักดิ์ชัย เพิ่นก็พักอยู่ตรงนี้ เราก็สิมาสอบถามได้กับทางท่านพระอาจารย์มาพักวันที่ 7 แล้วมีความรู้สึกแบบใด
รู้สึกหิวน้ำอย่างรุนแรง
อ๋อ หิวน้ำเพราะว่า
น้ำอย่างรุนแรง
เพราะว่าน้ำบ่เพียงพอญาติโยมไว้เนี่ย เพราะว่าเพื่อสิได้กรองในทีละหยดทีละหยด พระเฮาก็ต้องรอ ก็ฉันเท่าที่จำเป็นเท่าที่มี นี่ก็วันที่ 7 แล้ว ก็ขอพักไว้คลิปไว้แค่เพียงเท่านี้ ญาติโยมท่านใดได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็อนุโมทนาสาธุ เอาบุญนำกันก็ได้บุญคือกัน โปรดรอติดตามคลิปต่อไป สิเดินทางไปธุดงค์ไปทางใดต่อก็โปรดติดตามรับชมกัน เจริญพร